ลงไปช่วยนะ
แล้วเราต้องไปไหนต่อ นี่ไงรถบ้านมึง กูวิ่งอย่างนี้แหละ บอกว่าอะไรนะ
ค่ะจองไว้ชื่อคุณอะไรคะ
ไปร ถบ้านคุณเดียครับ
คุณเดียนะคะ
ครับ
หนูขอแจ้งนิดนึงนะคะพรุ่งนี้เช้าอะค่ะของลูกค้ารถบ้านก็จะมีอาหารเช้าไปส่งให้ประมาณ8:30ถึง9 โมงเช้านะคะเจ้าหน้าที่จะนำไปส่งให้เองค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในรถบ้านนะคะมีเมนูอาหารเป็นเบอร์โทรด้านล่างของเมนูนะคะ
ค่ะ
สามารถโทรแจ้งเป็นเบอร์เดียวกันได้หมดเลยไม่ว่าจะสั่งออเดอร์หรือสั่งของต่างๆแล้วก็รวมถึงเช็คเอาท์เป็นพรุ่งนี้ที่ออกด้วยค่ะประมาณก่อนที่ลูกค้าเช็คเอาท์สัก20
อ๋อ
นาทีก็ได้ค่ะให้โทรแจ้งนิดนึงนะคะ
อ่าโอเค
โอเคค่ะอันนี้
สั่งอาหารได้ถึงกี่โมงครับ
ไม่เกิน1 ทุ่มครึ่งค่ะลูกค้าส่วนออเดอร์อย่างอื่นนะคะอย่างเช่นน้ำแข็งเครื่องดื่มหรืออะไรก็ตามอะค่ะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปรับออเดอร์ช่วงสุดท้ายค่ะอันนั้นลูกค้าสามารถสั่งได้ถึงตอนนั้น
อ๋อ สั่งตอนนั้น
อ๋อโอเคน้ำแข็งก็สั่งได้ตลอดเนาะ
ได้เลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เข้าออกไม่เกิน4
ครับ
ทุ่มนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอความร่วมมือนะคะทุกท่านเลย4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปงดใช้เสียงให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะยังเดี๋ยวยังไงลูกค้าตรงไปนะคะเจอแยกนะคะที่เป็นแยกแรกตรงนี้เลยมีกลวยมีป้ายอยู่อะค่ะ
ครับ
ป้ายเขียนว่าทางไปรถบ้านหรือลานมะขามป้อมจะเป็นทางเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
เลี้ยวขวาลงช้าๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงลงเนินอีกทีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะลงไปเรื่อยๆช้าๆเหมือนกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวที่รถบ้านก็จะมีเจ้าหน้าที่รอรับอยู่ค่ะ
ฮัลโหลถึงแล้ว ใช่คุย
อ๋อครับ
เรียบร้อยค่ะ
กับน้องเขาอยู่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ใช่จ้า
น้องหมา
อ๋อเหรอติ อ๋อ โอเคใช่กำลังเข้าไป จ้ะ
โอเค
ไซส์เต็นท์มึงเท่าไหร่
เต็นท์น่าจะ2 คูณเท่าไหร่วะ2 คูณ 2 คร่าว
2คูณ 2 2 คูณ 2
เขาให้เราเลี้ยวขวา
ดูขวาจ้ะ จ้ะโอเคค่ะ ค่ะ มันบอกว่ามีปัญหานิดหน่อย
ที่ไม่พอ
เอออาจจะไม่พอขอดูก็เลยโทรมาถามสายเต็นท์มึง
แสดงว่าทับก็กางไม่ได้
อืม
มีคนเบียดปะ
ไม่น่ามีมั้งแต่ว่าเราอาจจะ ที่ของเราอาจจะไม่พอ
เฮ้ย
อะไร
กูลงอย่างนี้เหรอ
เออก็เขาบอกว่าค่อยๆไปมึงกูถือให้ไหม กูกลัว อ่ะมึงถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่
ไม่เห็นมันมีอะไรเลย
แต่หน้าจอ กูวนไปอย่างเงี้ยเหรอ
เออ อุ้ยคนเยอะมึง
อ๋อเขาบอกให้เบาๆบอกให้เบาๆเพราะว่าคนเยอะ
เนี่ยลงตรงนี้ลานมะขามป้อม อืม อ้าวกูว่าบอกให้เบาๆเพราะมันเป็นทางอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ของเราแน่ๆเลย
อ่าฮะ
ไม่มีรถไอปินไอเดียป่ะ
ลงไปอีก
โอ้เนี่ยเราตอนแรกเราอยากได้อันนี้ อบอบ
มีคนอยู่นะในรถ
ปุ๊บปุ๊บ โอ้โหคนเดี๋ยวก่อน
ทำไมดูข้างนอกเหมือนไม่ค่อยมีคน
นั่นน่ะสิ
ก็ถือว่าเบานะ
นี่ไงเนี่ยเขาเรียกเนี่ยไอปินไอเดียอยู่นี่ เนี่ยบ้านเรามั้งเขายึดเต็นท์ตรงนี้ไปแล้ว เขามาถึงก่อนเรา
โหถ้าตรงนี้นี่วิวอย่างสวยเลยมึง
เออ
แต่ว่ามีเต็นท์อื่นเลย
เฮ้ยทำไมเต็นท์มันเยอะอย่างนี้อ่ะ อุ๊ปส์ อ๋อ
ของพี่ของเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
ประมาณนี้
โบ๊ทของ
อ๋อใส่นี่เลยก็ได้ ไม่ไกลพี่ใกล้ๆ
ขา
แต่ทางลงลำบากนิดนึง
ขาเจ็บ
ทางเดินได้ไหม
นี้ อันนี้ด้วยใช่ไหมครับ หลังเนี้ยไปหมดเลยครับ
ถึงนานยังปิน
ประมาณ 15 นาที
อ๋อไล่เลี่ยกัน
ถ้าเราไม่แวะกินข้าว ของเมื่อเช้า
มาฟังข้างลูก ระวัง
เออไม่เอาฮานะช็อตนี้
กูอีกรอบนี้กูว่านอนโรงพยาบาลเลยแหละ
โอ้สภาพ เดินแบบนี้ง่ายกว่าไหม เดินลายนี้ง่ายกว่าไหม
อันไหนเพราะว่ายิ่งเลยอะ
เนี่ย เอาล่ะ อุ๊ย
ไปเลยครับ
เจ็บขาเพื่อนเจ็บขา <laughs> ขอบคุณครับ
โอ้ยตี
โอ้อะไรเนี่ย
นี่คือย้ายบ้านกันมาเหรอ
อยากให้มันสั้นกว่านี้ เป็นอินดี้ เดี๋ยวหลังหน้ากูซื้อแบบนั้นแหละ
อะไร เสร็จแล้วดีใจด้วย ขึ้นมา
ใจอ่อน
ฮะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรกูจะเอาใส่ อะไรอะไร สามีกูเป็นอะไร เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้น สามีกูเป็นอะไรก่อน
สไลด์ลงไปไหม
โมกินไปกี่ป่องแล้ว
อย่างเดียวครับ
ฮะ
ต้องไปอย่างนั้นแล้ว
เอา ดีๆนะมึง
หนูต้องเอามือบังๆไว้
ระวังติดใจนะครับ
มึงอ้วนนะ มึงอ่ะกลางคืนอ่ะเมาอ่ะ
ได้
อ่า
ได้อยู่
อาจต้องม้วนหมดเลยป่ะ เออก็โอเคอยู่นะ
จริงๆ
แต่น่ากลัวมากเลยตรงเนี้ย
จริงๆตอนเย็นเก็บ tarp แล้วนั่งกินตรงนี้ไหม
ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
แต่ตอนนี้ร้อนไงกลางมืด
พอดีนะ
ก็บอกข้างบนก็ได้ไหม
เผื่ออยาก สูดอากาศ อันนี้เก็บได้ไหมเนี่ย
ขาก็เก็บไอ้นี้ก็เก็บได้
ใช่ไหม
ทำไมหรอ
เปล่า
แต่ว่าเขาห้อยไฟไว้ไง
เออเขาห้อยไฟไว้มึงถ้ากินตรงนี้ก็ได้แต่ว่าจะสะดุดกันไหม
รอมันมืดก่อนถ้าจะเก็บ
เสร็จแล้วเหรอน่ะ
เสร็จแล้ว
เหลือแค่ตอกสมออย่างเดียว
อันนี้ต้องยื่นออกมา
มันจะได้เหยียบพื้นหญ้าหน่อยวะ
ใช่
เอออ่ะแล้วแต่
กูเหยียบไปแล้วทั้งตัวเลย
<laughs> เมื่อกี้นี้เป็นยังไงหรอไม่ทันน่ะ
กล้องไม่ทันน่ะ เอาใหม่อีกเทคได้ไหม
<laughs> มันเป็นยังไงหรอช่วยรีเพย์ให้กูดูหน่อย
โอ้ โหเป็น slow motion เลย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บแต่ว่า
ตอนนี้ไม่เจ็บ
แม่งน่ากลัวไหม
มีอะไรช้ำอะไรหักไหม
กูเสียวมึงไปใส่สมอบกตรงนั้น
เออเหี้ยถ้าโดนนี่ขึ้นมาจบเลย
แล้วมึงไม่เอาที่นอนเข้าไปหรอ
ใจเย็นให้กู ก่อน
เดี๋ยวเติมพลัง
ฝากไปรีวิวหน่อย
เราจากข้างหน้าดีไหม
มึงต้องย้อนกลับไปเหรอ
เอาตัวโผล่มาก่อน
กูไม่ตัดทิ้งนะ
นี่ก็คือรถบ้านนะฮะบ้านมะขามป้อม เข้ามา ก็จะเจอโซนครัวก่อนเลย มีเตาอบมีซิงค์
โอ้
มีไมโครเวฟ
ไม่น่ามันแพง 3,500
หันมาอีกด้านก็เจอเป็นที่นอนเลยตู้เย็น อยู่ดีมากมีแอร์ด้วย อันนี้ก็จะเป็นวิวจากห้องนอนนะฮะอู้ยโคตรดี
เมื่อไปไหม
เอาจริตยูทูบเบอร์มึง นี่ก็เป็นห้องน้ำ
ไหนห้องน้ำดิ โอ้นครชัยแอร์
<laughs> เนี่ยห้องน้ำมันชัวร์มากแต่ก็โอเค นี่ อาบได้คนเดียว เอามึงเอาคืน
เฮ้ยบ้านนู้นมันเอานี่ไว้ตรงไหนวะ
มีบริการ สั่งทานแถมบริการก่อไฟให้ด้วย ก็ดีอ่ะ
บ้านนู้นเป็นไงมั่ง
กลางบ้านกันเลย
หายไปไหนแล้ววะ
ใกล้เสร็จแล้ว
คีบอยู่ไหมอันนี้เหรอหยุด อ๋อโอเค
งานบ้านของฉันอยู่กลางป่า
เป็นยังไงบ้างข้างล่าง
ให้ดูวิว เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งลง พ่อครัวแม่ครัว
เอาให้มันคนเดียวไป
นะ
ตัวใหญ่กูไม่
อันนี้ของขวัญวันเกิด
โอ้ โอ้ ขอบคุณค่ะ
แกะเลยแกะเลย
แกะเลยเหรอ
ต้องเปิดเลยเหรอ
ใช้เลยปะ
ใช้เลย
อะไรวะ
อีหลีติ
อะไรวะ
โอ้ย น่ารัก
คืออะไรผ้ากันเปื้อน
ที่สิ่งที่ฉันอยากได้
มาใช้เลยมา
มีสองตัว
เอ้ยน่ารักใช้เลย
มาใช้เลยใช้เลย ใช้เลยใช้เลย
กูกำลังหาอยู่มัน
เหมาะกับทริปนี้มาก <laughs> เฮ้ยขาวดำด้วย
เออเหมาะกับ เออ มุ้งมิ้งมากเดี๋ยวก่อนใช้ยังไง
เป็นไงวะ
ประเด็นคือใช้ไม่เป็น
เยี่ยมอาหารนี้แล้ว
ไม่ต้องแน่นมากไม่ต้องแน่นมาก
ใส่ไปมัน
เนี่ยเป็นไงเชฟคู่รัก
เอาลงนะมันจะถ่ายได้
<laughs> กูถ่ายไปตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวมึงไม่ทัน
เอาทีละชิ้นดิวะ
นี่ไงชิ้นเดียวเนี่ย
เอาชิ้นเดียวเลยนะ
นี่ไง3 ชิ้นเนี่ย
มันมีสาม
อ๋อเอากูดูว่าหมูสไลด์
บออันนี้คอหมูย่าง
เชฟหมีแห่งเพจอะไรวะ
มันมีผิดได้ไหม
เชฟหมี่บางกระสอ
ฮะ
ชิ้นมีบางกระสอบ
เชฟหมีบางกระสอ
ไม่ใช่เชฟหมี่นะต้องเชฟแอดมินเอา
เฮ้ยเกี้ยวไปด้วย ว่านเดือน
มึงเห็นป๊อปกูหรือยัง
กูเชื่อเชฟแอดหมีนะ
เชฟที่กลัวมาต่อกันได้
อะไร
เชฟเนี่ยมาต่อกันได้
นี่กูได้ของขวัญวันเกิดมา
อ๋อเชฟ
เออ
ครัวกับดักกับเชฟหมี
<laughs>
<laughs> อ่ะ
เอ๊ะน้ำพักเราอยู่
แต่สุกนุ่มๆอยู่
ไปเอาเลย
กู ถ่ายพรีเวดดิ้งหรือกูมาทำอะไร
ไม่แล้ว
อืม
เป็นพ่อครัวแม่ครัว
ครอบครัวผู้ชายผู้หญิง
ดูเป็นดอกเป็นดวงใช่ไหม
<laughs> เข้ากับหน้าตาอยู่
เข้ามา
ถ่ายแต่มือ
ไม่รู้เลยว่าใครไง
โอ้โหโคตรหล่อถ่ายข้างหลัง
นี่นายยังโคตรหล่อ
<laughs> ล้อเล่น กูรอเสร็จเลยได้ไหมอะ
ตั้งชื่อนะครับ
โอ้ยนั่นไงตันปิ๊บ
น้ำตก หมูเสียวกวางเหลียวเสียวสันหลัง
อันนี้ไม่ใช่น้ำตกหมูมึงเขาเรียกว่าอะไร ออริจิน
ยำคอหมูย่าง เพราะถ้าน้ำตกต้องมีน้ำ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ มันจะเป็นแบบมีความแบบเคลือบอยู่กับทุกๆชิ้นเลยเนาะแบบ
ใช่
สูตรนี้จากใครครับ
จากคุณนายออสค่ะ
อ๋อต้องถ่ายไว้ให้ดูด้วยนะคะ
คุณนายออสแห่งเมืองสกล ใช่
ออสแอด
แม่กูไง
อ๋อเหรอ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นเล่นเพื่อนแม่เลย
อ๋อ
ว่าเอาน้ำปลามาให้หน่อย
ล้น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 จาน เราจะนั่งกินกันตรงไหนดีเนี่ยนั่งกินตรงนี้ใช่ไหม
เชฟเชฟเชฟ ถือจานไปแอคกับวิวหน่อย
ไม่เลียวเลยอะ
เอาไงจะกินข้างบนหรือกินข้างล่าง
ข้างบนวิว
แต่ปักล่วงไม่ต้องแดก
จะได้จัด
มา
เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จ
ขอ
อันนี้มันหมุนได้ไหม
เขาเรียกว่า
ไม่ได้
ออกนะครับ
คอนเซปต์
เละหมดเลย
ที่มาของเมนูนี้หน่อย
ไม่ชอบได้ไหม
จานนี้นะครับก็
อ๋อไง
ไม่มีครับ <laughs> เยี่ยม
จะได้ใช้อยู่
นึกไม่ออก
พอแล้วไอสัตว์
ถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว กูถ่ายบ้าง
ไกลๆเล็กๆมึงไปไหนแล้ว
ร้านนี้ยังแกะปลาร้าอยู่
มันต้องไปซื้อไอ้เนี่ยไอตัวที่ติดกับกระเป๋าเป้อะ
ซื้อ Gopro ดิ
มันจะได้สะดวก เหรอ ไม่ค่อยอยากขายเลยมึง
กระเด็น
อะไร
ปลาร้าจะกระเด็นใส่ชุดสวย
คือ Gopro ดีกว่านะเอาอย่าไป surf ได้
นะครับดูหน่อยครับหน้าตาเป็นไงครับเฮ้ยทำไมดับ
ตกใจ เสียดายไม่มีปูไม่งั้นความนัวมันจะนัวกว่านี้
โอ้แต่แบรนด์นี้ให้โอเคนะเมื่อกี้โคตรเดือดเลย
อืม
นี่ทำครกเดียวก่อน
อืม
หมอกไส้ย่างไหม
ใส่ไหน
เออ
ขอแบ่งเขาหน่อยได้ไหม
มีไดไอซ์
เอาเนื้อไปแลกครับ
ไส้ย่าง
พี่ครับ
ขออะไร
สนใจเทรดกันไหมครับ
นี่ตอนนี้ของกูปะ
อะไรนะไม่ใช่ของมึงนั่นแหละ
ของกูใช่ไหม
อะไรวะ
เออของมึง
กูกินสองป๋องแล้ว
ของมึงไง
มันยังไม่หมดนะกูลืม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกลิ่นดีว่ะ
ซ่อมแกอยู่ไหน
กลิ่นดีเออ
ใช้ได้ ดีกลิ่นดี
ปลาร้าแซ่บวัน
ดูจากลีลาแม่ค้าเราใช้ได้เลยอ่ะ
ว่ายั่วยั่วบดบด
ยั่วๆนี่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 
เหี้ยเหรอ บูลลี่เหรอ แต่ไม่ได้ไลฟ์แมทไปด้วยนะ
คืออะไร
อุ้ยดำแล้วว่ะ อ้า
มึงรู้จักไอ้ยี่ห้อไอ้อะไรวะสโนทีป่ะ
รู้
สโนพีค
สโนที
อันนั้นสุดทางละ
มันคือที่สุดใช่ไหม
สุดทางละ
แม่มันเริ่ม
ไปดูมาเหมือนกัน
มันเพิ่งเข้ามานะแต่มันไปสุดเลยอะ
ไม่กูไปเห็นคลิปหนึ่งเขาบอกว่าอันนี้คือแบบ
มึงดูคลิปญี่ปุ่น
อยากได้มากกูก็สงสัยคือ
ก็เช็คหน่อย
มึงดูคลิปญี่ปุ่นเยอะไหม
เนี่ยคลิปญี่ปุ่นเนี่ย
เออ
สาวแซ่บไซตามะ
ไม่ใช่สาวแซ่บคนอื่นคนอื่น
อันนี้มันช้อนแกง
มีสตาร์ทนี่ มี50,000นะ สตาร์ทนะ
ปล่อยไว้งั้นแหละ
ทำไมอ่ะเองไปดูมาเนี่ยก่อนมารอบเนี้ยก็ไปดู
ไปซื้อญี่ปุ่นดีกว่า ไทยมัน
แต่ว่า
อ๋อสาวแซ่บนั่นแหละที่ไปดูมา
ถ้าว่า
นอนกลางป่าเลยกู
หยุดแล้วก็ ละเก็บละ แต่ว่าคนอื่นเขาชอบไปกลางหน้าฝนกันนะ แต่เราไม่ชอบตอนแฉะเลย
คือเราก็ไม่ชอบนะ
มันจะลำบากตอนกลับมาแล้วเก็บ มาทำความสะอาดอะ
อืม ไม่ตอนไปอยู่เราก็ว่ามันอยู่ลำบากนะมันแฉะอะ แต่หน้าร้อนก็ไม่ไหว ก็เองบ้านรถบ้านเนี่ย
อ่านะ
ยัง
ทางได้อีก
มันเคยเจอหนักกว่านี้เหรอ
ยังไม่เคยเจอ แต่มันมีหนักกว่านี้
โอ้ยหอมมากเลย
คั่วอ่อนมันจะหอม
มันก็ต้องเสียงดังขนาดนั้น
อะไร
ลมมา
แล้วไง
มันไม่นิ่ง
มันไม่นิ่ง อันนี้แบบไม่ใช่แบบ original นะ
ถือมาเถอะเข้าหลัง
เออ ขี้เกียจล้างมันไงกลัวแปรงมันหัก
อ๋อ
แล้ว ไม่มีหลอดชีวิตกู
มันยังเดือดอยู่ไหม
อะไรหรอ
น้ำ
น้ำในไหน
ที่มึงเทอะ
ไม่เดือดแล้วแต่มันก็อุ่นอยู่
ในกล้องเหมือนไม่ชันแต่มันชัน
เขาไปกันหมดแล้วอ่ะ
ไม่เหมือนเมื่อเช้าเลย <laughs> เมื่อเช้าอย่างแน่นเลย หาเรา
มีเรานี่แหละตื่นสายมึง วิถีชาวแคมป์เนาะแบกของ
ถ้ารถมันจอดเทียบได้มันก็โอเค ปวดขาแน่มึงตอนเย็น นี่ออยมาถ่ายตรงนี้นี่ คงไม่นานเท่าทริปญี่ปุ่น
มันวายได้ปะ
มีทริปหน้าไหมเนี่ยทริปหน้าไปไหน
มีอ่างไหม
ฮะ มีอ่างไหม
ชมพูเนี่ย
ทริปหน้าของร่มไม้และมี
ลำธาร
<laughs>
บอลหน้าอ้วน
ไป กลับบ้าน